กลอนสดจากใจประจำวัน โดยพระมหานพดล สิริวัฑฒโณ วัดพระพุทธบาทตะเมาะ อำเภอดอยเต่า จังหวัดเชียงใหม่ ถ่ายทอดและลำดับภาพโดย ปู่ตุ๋ย เล่าเรื่อง กรรมของเรา เราทำ เราต้องรับ กรรมนั้นจับนับดีชั่ว ตัวเรายิ่ง ย่อมรับกรรม ทำแก้ไขไม่หยุดนิ่ง ทุกทุกสิ่งที่ดีชั่วเพราะตัวทำ แก้ไขกรรม ทำดีนี้ดีเลิศ ความประเสริฐเกิดด้วยใจใฝ่น้อมนำ เอาพระธรรมนำชีวิตวิเศษล้ำ ต้องตอกย้ำทำสิ่งดีตลอดไป